ธรรมชาติของท้องทุ่งนาของ อำเภอนาขยาดนะคะ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะ
คำถามนึงนะครับก็จะถามว่า เพื่อมาเบียร์รถตามลานบริหารเอง นะครับอันนี้ก็คือหล่องพักการเพื่อเป็นเช่าดูนะครับกลัวไม้เที่ยวไม้จะตามลานมากนะ นะครับ นี่ในช้อยตับมั่งเลย นะครับ
เป็นหมู่บ้านที่แม่ปูอยู่นะคะ ตอนนี้จะเป็น
นะครับอาจจะเดินไปทางนู้นนะครับไปดูที่
ผลิตภัณฑ์เกษตรค่ะ พามา เที่ยวนะคะ
เฮ้ยเราตรงนั้นเรียกส่วนสมุนไพรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำที่ส่วนสมุนไพรใครครับใครดูแลส่วนสมุนไพร ยกมือที่ นี่ นะครับนี่นี่ ทุกคนในหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเอออยากให้กรรมการเดินไปตามกับว่านาชวนตามลำพังนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าก็ทำอะไรเลยนะครับไปดูต้นไผ่นะครับว่าใช้ตรงนี้ตรงนี้ใช้ที่มีส่วนปอปั้นต้นไม้กล้าไม้ที่เราแจกกันนะครับพอได้เผื่อให้นายไปปลูกเผื่อให้ได้บริโภคเผื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนเผื่อให้กินผักปลอดสารพิษนะครับคือเยอะแยะหมดนะครับที่เราสามารถที่จะบอกแนะนำได้นะครับแล้วก็ดูธนาคารขยะนะครับธนาคารขยะพวกเราลองทำกล่าวข่าวเร็วแหล่งเดียวนะครับว่าพอถ้าว่าพวกมามามาเลยกันได้ไหมก็ว่าได้นะครับตัวถามว่าถ้าขวดพลาสติกก็ว่าโลละเจ็ดบาทนะครับแต่พอถามว่าขวดถ้าเป็นขวดเบียร์ก็ว่าต้องเล่โป้ยก่อน
อันนี้ใช้จากกาบหมากนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนค่ะ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องดูด้วยนะครับถ้าว่าเออนี่เจ้ามานี่เจ้ามาก็ว่ากันไปนะครับกระปากจัดจัดจัดไปเลยนะครับไม่ต้องมองเลยโป้ยเลยตรงนั้นนะครับ แห้งนะครับมีความพร้อมนะครับวันนาส่วนให้ต่างๆช่วยช่วยเช็คด้วยนะครับว่ามีใครมามั่งเลยแล้วกับนัวมีใคร
ค่ะสำหรับเครื่องแกงตำมือนะคะ ของหมู่บ้านสำโรงเหนือค่ะ อันนี้ปลาร้าโฮกน้ำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์
นะครับมีตรงนั้นเลยก็เชิญเลยนะครับ
ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงสินค้าโอท็อปค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะได้แนะนำให้ท่านได้รู้จัก
ของหมู่แปดค่ะ
นะครับ
มาจัด บูธสินค้าด้วยนะคะวันนี้
ในส่วนของ มีการจัดแยกขยะนะครับในความสร้างความยั่งยืนนะครับจริงๆแล้วแหล่งหนึ่งธนาคารขยะเนี่ยมีไม่กี่ที่นะครับ เดิมที่มันจะมี
อันนี้ก็จะได้รางวัลหลากหลายนะคะ
เยอะนะครับแต่ว่าทางสาธารณสุขเนี่ยส่งเสริมเรื่องการคัดแยกขยะท้องถิ่นส่งเสริมนะครับในการแยกขยะแต่ว่าการที่จะทำอยู่พอตอนนี้ได้ให้หมู่บ้านได้ได้ตำบลนะครับจะไม่มีทั้งขยะนะครับไม่มีทั้งขยะนะครับเขาเน้นเรื่องปลอด
ไก่เป็ดออร์แกนิกค่ะ เลี้ยงเองนะคะปลอดสาร ผักพื้นบ้านค่ะ
นะครับปลอดโฟมปลอดพลาสติกนะครับ
แกงไตปลาแห้ง
เราลองใช้ตรงนั้น
ของหมู่บ้านศาลาต้นรัก
หมายเกิดประโยชน์นะครับว่ามีใช้คนแบบเดียวเอ็นเอ็นมีใจทุกพลาสติกอ๋อ เดี๋ยวสักการ
อันนี้เป็นสินค้าเด็ดเลยนะคะ
อาจารย์นะครับ
เป็นกล้วยฉาบค่ะ
มีการทำน้ำมักนะครับ
ของหมู่บ้านศาลาต้นรักนะคะ
นะครับมีป่าชุมชนนะครับผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นเมื่อวานนะครับว่าที่นี่มีป่าชุม ป่าชุมชนรอยว่าอะไรนะครับโดยพื้นที่ช่องเข้า
เอาให้พี่เขาพูดอะไรหน่อยค่ะ ลง YouTube
ค่ะ
อ่างทองนะครับเข้าอ่างทองมีป่าชุมชนเราสามารถ
ค่ะพูดอะไรเกี่ยวกับสินค้าของเราหน่อยค่ะ
เอ่อสินค้าของ
ที่จะส่งเสริมปลูกพืชนะครับตั้งแต่เอา
หมู่บ้านนะคะเป็น
หมู่
เมล็ดมาเพาะมาชำมา
สินค้าที่ อ่าชาวบ้านปลูกเอง
ปลูกนะครับจนเติบโตนะครับเห็นเยอะแยะหมดนะครับ
เพื่อ รับประทานในครอบครัวที่เหลือก็สามารถที่จะจำหน่าย
ก็เป็นสิ่งที่ดีของ ตำบล
แล้วก็
นาขยาด
จ่ายแจก
นะครับ
เพื่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเรียกว่าสร้างความร่วมมือ
บ้านได้แล้วก็ปลอดสารพิษค่ะ
ขอบคุณ
อ่า
ในตำบลนี้นะครับก็ตรง
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้ก็